Are you single? Yeah.
น้อง มึงผมยาวหรือว่ามึงผมสั้นวะ
ผมโสดครับ
ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บ่ต้องเป็นแฟนกันฉันยากใจรัก
ถึงข่าวมึงหึงกูบ้าง เสมอกัน กูคิดว่าคืนเนี้ยต้องเด็ด กูจะบอกอะไรมึงให้นะ ต่อให้มีสาวมาตามกรีดมึงสักกี่คนนะแต่ถ้ามึงนอกใจกูอะกูจะนอกกายซะยิ่งกว่าที่มึงคิดเอาไว้ซะอีก
รอกลับมาบ้านอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะ ถ้าถ้าเหนื่อยก็มีผมเหนื่อยไปด้วยกัน <laughs> เราจะเหนื่อยไปด้วยกัน
ใครบอกว่าเหนื่อยแล้วต้องไปพัก เหนื่อยแล้วก็มากอดกับนี่ดิ ขอให้รวยๆกันแล้วกันครับ ขอให้ทำอะไรก็เฮงทำอะไรก็ปังครับทำอะไรจับอะไรก็ดีไปหมดเลยแล้วกันครับผม
우유 좋아 좋아. 이른 아침에 눈을 떠 우유 한 잔 생각하세요. 우리 가족의 건강을 우유 먹고 지켜내세요.